ว่ากันว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตคนเราจะต้องเคยทำร้ายใครสักคนหนึ่ง แบบตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม
แกทำเราเจ็บมากเลยรู้ปะ ของทั้งหมดที่แกเคยให้เราอะ เราขอให้พวกมันตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำฉันเนี้ย ขอให้แกไม่ได้ไปผุดไปเกิด เราไม่ต้องเห็นหน้ากันอีก นึกถึงแกแล้วกินข้าวไม่ลงเลยว่ะ
น้องเอ กำลังสร้างเส้นทางที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเราขึ้นมา โดยที่น้องเอยังไม่รู้ตัว
ไปก่อนนะคนที่เลวที่สุด ขอให้แกไม่ได้ไปผุดไปเกิดตลอดไป
การผจญภัยของพวกเรา เริ่มต้นขึ้นแล้ว ความหวังทั้งหมดฝากไว้กับการตัดสินใจของชายคนนี้
อันนี้ผ่านครับ เชิญครับ
กฎข้อแรกของด่านนี้ ใครที่ผ่านประตูนี้ไปได้จะได้ไปเกิดใหม่
พี่คะพวกเราจะเป็นยังไงกันต่อไปคะ
ไม่ต้องห่วงนะ เราจะผ่านไปด้วยกัน
ส่วนกฎข้อที่2ใครเลอะ
อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้ผ่านเชิญครับ
ไม่ผ่าน
เข้าไม่ได้นะครับ
เอาผมไปด้วย
พี่จ๋า
เฮ้ยแชมพูครีมนวลไปด้วยกันเหรอ แชมพู
พวกเราไม่ผ่านแน่ๆ
ไม่ผ่าน
และคนที่ไม่ผ่านในด่านนี้จะถูกส่งตัวไปที่แดนสนธยาดินแดนที่คนในยากที่จะออกและคนนอกไม่อยากเข้า
ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ แต่มีคนเดียวที่รู้ พระเจ้าแห่งสายน้ำ และพระเจ้าก็จะบอกเราวิธีที่จะออกมาจากที่นี่ได้ บูชาเพลงบูชา พระเจ้าชอบเพลงบูชา เรามาร้องเพลงบูชากันเถอะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้น้ำมาตก
ที่ดินแดนนี้เราทำได้แค่รอผู้คัดเลือกมาพาเราออกไป ตดยังไม่ทันหายเหม็นในที่สุดชายคนนั้นก็มาถึง ไม่มีใครรู้ว่าเขาตั้งใจจะทำอะไร
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็มีคนมาอีก นะ
เมื่อไหร่เราจะได้ออกไปจากที่นี่
ไม่ต้องห่วงนะ จะต้องมีคนพาเราไปจากที่นี่แน่นอน อดทนอีกนิดนึงนะ อีกไม่นานอ่ะ ก็ได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้อ คิดถึงน้องเอจัง
ทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนอ๋อไม่มีหลายทางไม่ทางออกอะ มาแล้ว มาแล้ว พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าที่เปิดทางแล้ว พระเจ้าแห่งสายน้ำกำลังมานี่คือทางออกทางเดียว only one ทำไมทำหน้าไม่เชื่อเหรออยากเน่าตายอยู่งี้หรือไง สายลมกับน้ำรู้สึกหรือเปล่านั่นไง ของจริงค่ะกูบอกแล้ว ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ถ้าไม่อยากเน่าตายอยู่ตรงนี้ไม่อยากเป็นขยะเน่าอีกพันปีตามสายน้ำไปน้ำมันเน่า ตามสายน้ำไปตามสายน้ำ เป็นทางรอดทางเดียว
เราจะไม่ไปไหน เราต้องรออยู่ที่นี่ วันนี้ต้องมีคนมาพาเราออกไป
ไม่หรอก ไม่มีใครมาช่วยเราหรอก ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พวกเราไม่มีความหมายแล้วได้แต่นั่งเน่าไปวันๆ
อยากเน่าตายอยู่งี้ตลอดไปเหรอ วิ่งดิ
จริงอย่างที่น้องว่า เราทำได้แค่เน่าไปวันๆ สุดท้าย พวกเราก็ไหลลงทะเลไปพร้อมกับขยะอื่นๆ ต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ทะเลมากมาย โดยการไปฆ่ามัน จนในที่สุด
ในที่สุด เราก็ลืมแกได้สักที
ครั้งหนึ่งในชีวิตเรา เราอาจทำร้ายใครสักคนหนึ่ง ทั้งตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ
นี่แกกลับมาหาเราได้ยังไงอะ
สำหรับน้องเอ และทุกคนที่ทำร้ายธรรมชาติไปโดยไม่ได้ตั้งใจ วันหนึ่ง ธรรมชาติก็จะส่งสิ่งนั้น กลับมาทำร้ายตัวพวกเราเอง
เราไม่อยากเห็นแกอีก
รู้ไหมครับ ขยะที่อยู่ในทะเลส่วนใหญ่ คุณคงคิดว่ามันมาจากคนมักง่ายที่มาเที่ยวทะเล แล้วทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง แต่ที่จริงแล้ว ขยะในทะเลจำนวนไม่น้อย มันเดินทางมาจากบ้านคุณ เรื่องราวจะไม่เป็นแบบนี้เลย ถ้าตั้งแต่วันนั้น น้องเอ รู้จักแยกขยะตั้งแต่แรก
งงอะ เยอะขนาดนี้แยกไม่ถูกหรอก
ใจเย็น ถ้ายากไป เริ่มจากแค่เพิ่มอีกถังหนึ่งก็พอ แค่แยกเศษอาหารออกจากขยะอื่นๆ
แต่แยกไปสุดท้ายรถขยะเขาก็เอาไปรวมกันอยู่ดีปะ
ไม่ครับ แยกจริง ๆ นะครับ
ขอแค่ไม่เลอะ ก็จะไม่มีอะไรเป็นขยะ ขยะที่ยังรีไซเคิลได้ ก็จะได้ไปเกิดใหม่ ไปเป็นของใช้ตามบ้าน แล้วทุกคน ก็จะมีชีวิตใหม่
เออ
เชิญก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เหรอคะ
อ๋อฮะใช่ครับบ้านอยู่ตรงนี้
อ๋อ ใกล้กันเลย เดี๋ยวเราน่าจะได้สนิทกันเนาะ
จำไว้นะครับ แยกถังสองเพื่อให้ของไปเกิดใหม่
เมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็ได้ชมคลิปวิดีโอเป็นหนังสั้นนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางของขยะ ถ้าเกิดเราไม่มีการคัดแยกขยะ ขยะที่เราทิ้งลงถังขยะรวมๆกันแล้ว จะเกิดปัญหาตามมามากมายเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้ชมไปแล้วเนาะ ทีนี้ เราอยากจะ มาร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะ ว่าถ้าเกิดเราทิ้งทุกอย่างลงไปในถังเดียวกันแล้ว วัสดุบางอย่างที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อาจจะถูกทิ้งไปให้เปล่าประโยชน์นะคะ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันออกแบบทำโปสเตอร์นะคะ ในการคัดแยกขยะเพื่อให้เพื่อนๆหรือผู้ปกครองคนที่อยู่ในบ้านคนที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยช่วยกันคัดแยกขยะนะคะ เพื่อที่จะ นำวัสดุนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่านะคะ ครูได้มีรูปแบบมาให้นะคะ ภาพที่เห็นข้างๆนี้ก็จะเป็นรูปแบบหรือตัวอย่างในการทำโปสเตอร์รณรงค์ในการเชิญชวนในการคัดแยกขยะนะคะ นักเรียนสามารถออกแบบได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเลยนะคะ ครูจะให้เวลาในการทำทั้งสัปดาห์เลยนะคะ มีเวลาในการทำก็คือวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมี 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ ทั้งสัปดาห์นี้ครูจะให้นักเรียนออกแบบแล้วก็สร้างออกมานะคะ นักเรียนสามารถสร้างลงไปในกระดาษ A4 ได้เลยนะคะ คนไหนมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถที่จะใช้วัสดุอื่นๆ มาสร้างเป็นโปสเตอร์ของนักเรียนได้นะคะ หาภาพในนิตยสารหรือในหนังสือพิมพ์มาตัดและแปะเป็นเรื่องราวได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูขอฝากงานชิ้นนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทำผลงานชิ้นนี้ด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็แสดงความสามารถของเราออกมาให้เต็มที่นะคะ